รอสักครู่นะ ของอร่อยต้องใจเย็น
จ้ะ
ๆได้แล้วครับคุณลูกค้า3ชิ้น30 บาทครับ5 บาท5 บาทไม่พอหรอกครับคุณลูกค้า
อะไรดีจ๊ะ
เอาเป็นแกงหนึ่งถุงครับแล้วก็ข้าวสวยหนึ่งถุงครับ
ได้เลยจ้ะรอแป๊บนึงนะ
ครับผม
อ้าว ข้าวเยอะไหม
เอาเยอะครับ
กินกับแฟนใช่ไหมล่ะ
<laughs> ครับ
โอเค
นี่ครับ
ขอบใจนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
โหน้อง เหม็นชะมัดเลยอะไปทำอะไรมาเนี่ย โหเนื้อตัวก็สกปรก จะสั่งอะไรก็รีบๆสั่งมาลูกค้าคนอื่นเขาเหม็นหมดแล้วเนี่ย
เออใช่
ฉัน ไม่มีตังค์เลยจ้ะฉันขอกินฟรีได้ไหม มีอยู่แค่นี้เองอะพี่
กินฟงกินฟรีอะไรกันจ้านี่ของซื้อของขายนะคะ ถ้าไม่มีตังค์เนี่ยก็เชิญจ้ะเอาไปเลย
นะพี่ถือว่าช่วยคนยากคนจน
นี่น้อง ไม่มีเงินก็ไม่ต้องกินยืนเกะกะอยู่ได้ดูสิ สภาพแต่งตัว เหม็นก็เหม็นไปเลยไป ไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วเนี่ย
ลูกค้าฉันเนี่ยจะหายก็เพราะเธอเลยนะ ไปเลย
น้องครับเดี๋ยวเอาของพี่ไปก็ได้ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะพี่พี่ใจดีจริงๆเลย
เอาไปกินนะน้อง
คุยกันเสร็จหรือยังคะคุณถ้าเสร็จแล้วนี่นะ ก็เชิญจ้ะ เสียเวลาลูกค้าหมดเพราะรอคิวอยู่
เออ ใช่
ไป
ชักช้าลีลานั่นแหละ
เอาอะไรคะ
น้องอายจ๊ะพี่มดขอแกงถุงหนึ่งนะจ๊ะ
ได้เลยจ้า
จ้า
ร้อนๆเลยครับข้าวจี่ไหมครับ เฮ้ยลูกค้าไปไหนหมดเนี่ยวันเนี้ย ข้าวจี่จ้า สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้รับกี่ชิ้นดีครับ
เอา3 ชิ้นจ้ะ
3 ชิ้นนะครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ครับ ร้อนๆเลยนะครับวันเนี้ย3 ชิ้นเดี๋ยวผมเอาบนเตาให้เลยนะ3 ชิ้นนะครับ รอสักครู่นะ ของอร่อยต้องใจเย็น
จ้ะ
ๆได้แล้วครับคุณลูกค้า3ชิ้น30 บาทครับ 5 บาท 5 บาทไม่พอหรอกครับคุณลูกค้า สามชิ้นน่ะ30 บาทครับ
ฉันไม่มีตังค์เลยจ้ะพี่ ฉันยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย
อ้าว นี่น้องไม่มีตังค์ติดตัวเลยเหรอครับ
ไม่จ้ะ
งั้นน้องเก็บตังค์เนี้ยไว้ซื้อน้ำกินเถอะนะ ส่วนข้าวเนี่ยพี่ให้น้อง แล้วถ้าเกิดวันไหนน้องหิวแล้วไม่มีเงินเนี่ย มากินที่ร้านพี่ได้ตลอดเลยนะ
จริงเหรอจ๊ะ พี่นี่ใจดีสุดๆเลย ขอบคุณพี่มากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ กินให้อร่อยนะ
พ่อค้าจ๋า ข้าวจี่ด้วยนะจ๊ะ
ครับ
อ่ะ นี่ยายเลล่อน วันนี้มาขอทานอีกแล้วเหรอฮะ แล้วมาขออะไรเขากินฟรีอีกเหรอเนี่ย แหม มือไม้ตีนก็มีไม่รู้จักทำมาหากินเลยนะเราเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณป้าอย่าไปว่าน้องเขาเลยผมเนี่ยเต็มใจให้น้องเขากินเองแหละครับ
ได้แล้วก็ไปสิยืนเกะกะอยู่ได้
ขอโทษนะครับ ข้าวจี่นี่ผมขอเหมาหมดเลยได้ไหมครับ
นี่คุณจะเหมาหมดได้ยังไงฉันมาซื้อก่อนถ้าคุณเหมาหมดแล้วฉันจะกินอะไรฮะ
นะครับ ถือว่าตอบแทนน้ำใจที่คุณให้ข้าวจี่น้องฟรีอะครับ
ครับ
ส่วนคุณ อยากกินกี่ชิ้นก็เอาไปเลยนะครับผมไม่คิดตังค์
อ่ะเหรอคะ <laughs> ก็ได้ค่ะ น้องขางั้นเอาข้าวจี่ใส่ให้พี่หลายๆถุงเลยนะคะ
ครับ งั้นรอสักครู่นะครับ
เอาหมดเลยนะคะ ชอบ
มาจ้าข้าวแกงอร่อยอร่อยเลยจ้า เชิญเลยจ้า ร้อนๆเลยนะจ้าอร่อยอร่อย
นึกว่าเห็น อุ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าน้องอาย น้องอายค่ะวันก่อนนะคะ พี่มดนี่นะเห็นอีเด็กเล่ร่อนนะคะมาขอทานอีกแล้วค่ะ ไปขอข้าวจี่เขากินฟรีอีกเหมือนเดิมค่ะน้องอายค่ะทั้งที่ตัวเองนะคะมีมือมีตีนมีไม้ไม่รู้จักทำมาหากินเลยค่ะน้องอายพูดแล้วนี่พี่มดนี่หมั่นไส้มากๆเลยค่ะคนพวกนี้นะคะที่พี่มดพูดมาทั้งหมดนี่นะคะน้องอายค่ะ ขอแกงหนึ่งถุงค่ะ
หนึ่งถุง
<laughs> จ้า
พูดซะเยอะเลยนะคะ
จ้า เท่าไหร่นะจ๊ะน้องอาย
เอาอันไหนคะ
อันนี้นะคะอันนี้
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้อะไร
อันนี้ก็ได้
น้องอายก็หยอกพี่เนาะ
20 บาทจ้า
จ้า ไปแล้วนะจ๊ะ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า
ข้าวแกงอร่อยอร่อยเลยจ้า20 บาทเลย อ่ะ นี่เด็กเล่ร่อนนี่ นี่วันนี้ไม่มีของฟรีนะจ๊ะ โอ้โห ดูแต่งตัวสิ ดูดีเชียแต่น้ำอ่ะอาบบ้างเปล่า
ฉันไม่ได้มาขอกินฟรีหรอกนะจ๊ะ ที่มาวันนี้ฉันมีเรื่องสำคัญ
ทัน อ๋อ นี่ร้านแกไม่มีลูกค้าเหรอถึงได้มาแอบดูร้านฉันอะ
เฮ้ย ฉันไม่ได้มาแอบดู พอดีฉันผ่านมาทำธุระแถวเนี้ย ฉันก็เลยแวะอยากจะมากินฝีมือแก ทำไม ฉันเข้ามาชิมฝีมือแกไม่ได้เหรอ ฉันกับแกเนี่ยก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน เราจะอิจฉากันไปทำไมล่ะ
โอ้ยนี่ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อย กินอะไรอะ
งั้นตักราดข้าวให้ฉันอย่างหนึ่งนะ
โอ้ได้
อ้าว น้อง วันนี้น้องกินอะไรยังอ่ะ กินไหมเดี๋ยวพี่สั่งให้ ว่าแต่ วันเนี้ยน้องแต่งตัวดูดีสวยเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ น้ำใจพี่นี่ช่างงดงามจริงๆเลยนะ แต่ว่า วันนี้พี่ไม่ต้องเลี้ยงฉันหรอก เดี๋ยวฉันเลี้ยงพี่เอง
น้องจะเลี้ยงพี่เหรอ แสดงว่าวันนี้น้องมีเงินแล้วสินะ
เออ นั่นดิ มีตังค์เหรอ วันก่อนเนี่ยยังมาขอกินฟรีอยู่เลย
มีสิคะ เพราะฉันน่ะคือน้องสาวของเจ้าของตลาดที่นี่ ฉันปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อน เพื่อจะมาประเมินร้านค้า งั้นฉันขอประเมินร้านคุณละกัน แล้วฉันก็ประเมินให้ร้านของคุณอาย ไม่ผ่านมาตรฐาน คุณต้องรีบปิดภายใน7 วันนะคะ
ไม่ผ่าน ไม่ผ่านได้ไงฮะ นี่มาตรฐานอะไรเนี่ย
อย่างแรกคือ ความเป็นมิตร และคำพูดคำจาของคุณ แย่มาก คุณพูดจาหมาไม่รับประทาน ไม่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนมนุษย์ คนอย่างคุณน่ะ ไม่ควรเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรอกค่ะ
ส่วนผม ในนามเจ้าของที่ดิน ผมไม่อนุญาตให้คุณอายเอาของเข้ามาขายที่นี่ เพราะคนใจดำแบบคุณอายเนี่ย ไม่ควรเข้ามาทำมาหากินในที่ดินของผม เชิญคุณเก็บข้าวของแล้วออกไปได้เลยครับ
ส่วนพี่ออฟร้านของพี่เนี่ยผ่านการประเมินนะคะ เป็นร้านค้าดีเด่น ฉันเนี่ยยินดีกับพี่ด้วยนะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณนะครับ
จริงสิคะ ตั้งแต่พี่ชายของฉันมาบริหารตลาดที่นี่ เขาก็คิดโครงการดีๆ เพื่อตอบแทนน้ำใจพ่อค้าแม่ค้าที่ดีๆ แบบคุณนี่แหละ
นอกจากร้านค้าของคุณออฟเนี่ยยังเป็นร้านค้าดีเด่นแล้ว คุณยังได้รางวัลขายฟรีตลอดปีด้วยครับ
ขายฟรี ขายฟรีเลยเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณออฟไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเป็นเวลา1 ปีครับ เพราะคนดีๆแบบคุณออฟควรได้รับรางวัลนี้ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วฉันล่ะ
ส่วนคุณน่ะ เก็บข้าวของครับ